อยากได้ ไม่เกี่ยวไม่มีอะไรเกิดขึ้น
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในรายการเวเกมเมอร์ไทยแลนด์ก็อยู่กับแขกรับเชิญพิเศษของผมนะครับเป็นนายที่ไหนแล้วครับ ก็ เพื่อนนะครับที่เจอครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอีกเร็วอีกจะทุยไม่ใช่แล้วคนละเรื่อง มา
ตอนนี้ทอนอยู่ไหนอะ
อ๋อตอนนี้ก็อยู่ที่เดิมตรงชนะ
อู้ย เอ้ยเอ้
อันนี้ว่า
ยไอ้เหี้ย อุ้ย
ชาจะเปิดคลิปอะไร
น่า สา
เปล่าจะเปิด
ธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทุยอันนั้นมันก่อนนอนโว้ย นะฮะ เฮ้ยอึบ อุ๊บ เกือบตาย นะครับอุ้ยกูเกือบตายโอ้ยกูสั่นมือกูสั่นโอ้ยกูเกือบตายนะครับมานะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยปุ๊บตกไอ้ what the fuck นี่ไงกูถอดเว็บโอ้โหไปยืน
ได้ยัง
ยัง เดี๋ยว ตอนนี้เราต้องแบบ ทำจิตให้สงบไอ้เหี้ยอุ้ยบักโอ้โห ถ้าทอนไม่เชื่อทอนไปดู เราจะลงอยู่โอ้โหแม่งบักอะ เมื่อไหร่จะได้เพชรหวังละแหวละ หวังละ อู้อู้โอ้ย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 กูเกือบตาย อู้อู้กูเกือบตายอุ้ยตกอีกแล้ว เฮ้ย คุณทอน
ลดชีวิตเลยตอนนี้
โอ้คุณทอนแบบโอ้
ชีวิตยังไม่ลดเลยเนี่ย
คุณทอนแบบสุดยอดมาก เล่น10 รอบ ชนะรอบเดียวสุดยอดโอ้อู้ กูก็ตกตรงนี้จังเลยเออ
เอา อีกกี่ชั่วโมงก็จะได้เพชร
เดี๋ยว ทอน
ฮะ
ลองเขียนไปว่าผมชนะกระโดด ถ้างั้นไอแอดมินมันไม่รู้หรอกอ่ะกูตายไอเชี่ย ทำไมต้องไปกูเอ้าไอเชี่ยบัก โอ้โหชัดเลยบัก อู้โคตรบักโคตรบัก
ถ้าเป็นคนสร้างไมค์ครับนี่ของแก้บั๊กดีกว่า
คนสร้างมาครับมันเน้นที่การสร้างให้เสร็จแต่ไม่ได้เน้นที่การแก้บั๊กอะ เชื่อไหม ว่าบั๊กแบบถ้าจะเขียนอะไรเนี่ยมันจะเป็นแบบหน้าจอขาว อีกฝากหนึ่งขาว
โอ้
อีกฝากหนึ่งก็ปกติ อีกฝั่งหนึ่งก็ปกตินะ วันนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟด้วยนะครับโอ้โหไอ้สัส what the fuck
ชอบไปที่ว่าไอตอนนั้นอะนะ บล็อกเด้งบล็อกเด้งอะไรนะ
โอ้ย
บล็อกเด้งอะไรนะ
เพิ่งได้สายเก้าทุยไม่ใช่เว้ย
เรื่องละ
ฮึบฮึบมา ฮึบฮึบงาอุ้ย ไอ้เชี่ยบั๊กโคตรดีเลย แม่งมันแต่แรกเราอยู่ข้างบนแล้วมันก็บั๊กผ่าลงอ่ะ คิดดูโทรศัพท์มันโคตรกวนโอย มาโซโอ้พ่อบักสีทุย นะฮะ ก็มีเสียง การ์ตูนบ้าใบ
เมื่อไหร่จะได้ว่าเพชร
ไปฆ่าแอดมินเลย
ลองทำ
<laughs> ไปฆ่าแอดมินเลยหรือว่าแอดมินไม่อยู่ หรือว่าแอดมินไม่อยู่
อยากฆ่า
สงสัยว่าแอดมินไม่อยู่ แม่งที่เราสังเกตมานะแม่งมีแต่กาดเลย
เอา เสือกไปกดกับสปาว
เยี่ยมเลย
โอ้ตาย
มาพอละไง กูโชว์กากใช่ไหมเนี่ยอ่ะ ตอนนี้กูถอดอยู่ไหนครับ
อะไรจะได้เพชร
ไม่แล้วกูด้วยครับ
อะไร
มาวันนี้เราก็จะมี
เอา
เพื่อนพาทัวร์ซัวเซิร์ฟนะครับทุยพาทัวร์เซิร์ฟ
พาทัวร์เซิร์ฟไม่ได้พาทัวร์เซิร์ฟอยู่
นะครับแม่งนอกเรื่องไปไกลเลยคุณนะครับเรามาดูที่ชื่อของแอดมินกันดีกว่านะครับ
ไหนแอดมินอ่ะชื่อแอดมินอยู่ไหน
นี่ก็จะ เป็นการรีวิวคร่าวๆนะครับตรงที่เขียนว่า แอดมินนะฮะเป็นหั
อ๋อ
วคนอ่ะสีเขียวอ่ะ คล้ายๆหัวพี่กันนะฮะหัวพี่กันตะลิซึมทุย
เดี๋ยวเราก็จะให้ลิงก์ใต้ล่างนะครับลิงก์คลิปชั่นใต้ล่างถ้าใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้นะ
นะครับ ครับ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ขอ ประมาณสัก60ไลค์ 60ไลค์นะฮะ ถ้าได้ถึง60ไลค์พวกเราจะทำคลิปต่อนะฮะ
โอ้โห เอาไปแบบที่จะแบบ survival ผมจะแบบเปิดเซิร์ฟทำเป็นแบบโอ้โห survival ไว้เลย แต่ ต้องเก็บเงินก่อนนะฮะก่อนที่จะเปิดเซิร์ฟ
แอดมินอ่ะ นี่เหรอชื่อแอดมิน
นะ
เนี่ย
เดี๋ยวไปดูที่ลองแอดมินนะครับมี ของอันนี้เป็นเซิร์ฟของใครครับกูตึ๊บเลย จัก อะไรโอ้โหกูไม่เห็นกูจะอ่านได้ไงเนี่ยโอ้โห อะไรแซ็กซ่าเกมเมอร์ โอ้โหแอดมินเพียบเลยนะ เดี๋ยว ไปอ่านแม่งแล้วชื่อแอดมินนะ เรามาดูที่ shop กันนะไปทอนเราไป shop กัน ดูใช่ไหม
พอได้ถับพัดทุย
ทุย
ไม่ใช่
มันคนละเรื่องแล้วนะอันนี้ shop ในไมน์คราฟนะแม่งไป shop อะไรไกล เฮ้ย อุ้ย shop ปิด จะปิดทำเครือขืนเลยเฮ้ย สงสัยว่าไม่มี bug in shop อาจจะใช่
วิ่งแล้วก็โดดดีดิวิ่งเร็วดี
ป่ะ เราไปดูใน in off กันป่ะ info info กูอ่านว่า in off ไอสัตว์ ครับ วิธีสร้าง clan
อะไรวิธีสร้างแคน
ให้พิมพ์ S แล้ว
อะไรให้พิมพ์
caster
ปุ๊บ
ตามด้วยชื่อที่จะตั้ง
อ๋อสำหรับ
สำหรับแอดมินหรือเปล่าวะ
แอดมินอันนี้อะไร ใครเจอคนเกรียนแจ้งแอดมินเดี๋ยวให้ยศ
โอ้โหเอาจริงดิ
อ๋อ ถ้าเจอคนเกรียนนะ
โอ้โห ป่ะทอนเกียนเดี๋ยวเราจะแจ้งแอดมินเราจะได้ยศ เราจะได้ให้ทอนนะ เกียร์ชิบหาย
ไม่เอา
ไป
อะไร
โคตรป่วน
แป๊บนึงขออ่านกฎก่อน อะไรกฎระเบียบ
อะ
จงทำตาม1ห้ามขอโอพี เกมมอด
สองอะไร
2ห้ามให้มอดต่างๆ
สามห้ามตีกันนอกจาก PVP
3ห้ามตีกันก็ PVP
นั่นกว่าแล้ว
4
ห้ามทุบบ้านคนอื่น
บ้านคน4ห้ามทุบบ้านคนอื่น
กูว่าแล้ว
5
ห้ามขอ OP แอดมิน
แอดมินให้ OP คนอื่น
ไอสัตว์
อ่านไม่ออก
<laughs> ไหน ห้ามแอดมินให้ OP คนอื่น
คำสั่งจากให้ ต้อง คนเดียว อะไรไม่รู้อ่านดิ
ไหน คำสั่งจากข้อ5ต้อง ลองแอดมินคนเดียว7กฎระเบียบมี5ข้อง่ายๆไม่ทำตามแบน IP ไอสัตว์โอ้โหเซิร์ฟนะครับนี่ก็จะเป็นการแค่รีวิวคร่าวๆนะครับ
แบนแค่ข้อง่ายๆ อย่าไม่ทำตาม
นี่ก็เป็นการแค่รีวิวคร่าวๆนะครับ
เอาไปไหนนะวะ
เราจะปิดคลิปแล้วมา นะฮะ จะปิดคลิปแล้วนะ พี่ทอนมาปิดคลิปมา
ปิดคลิปเลย
ขอบคุณที่มาดูคนบ้ารีวิว mod รีวิวเซิร์ฟนะครับชอบกดไลค์กด Subscribe แล้วกดแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้จักผมด้วยนะครับสวัสดีครับโอ๊ยคิด บอกอะไรนักหนานะบาย
เย้
ขาดิ ขาไปเดี๋ยวน้อง ให้น้องเล่นด้วยให้น้องเล่นด้วย ย น้องเล่นด้วย พี่ ครับ ให้ภูมิเล่นด้วย
มีคลิปยังวะ
โทรศัพท์รู้สึก โทรศัพท์ว่ารู้สึกแบบรวนๆยังไงก็ไม่รู้แม่งกูเปิดเครื่องแม่งปิดเครื่องให้กูเฉยเลย แม่ แม่ แต่มันโดนตืบ ไอ้โทรศัพท์
ไปไหม ไปเจอวะ
อ้าวเถื่อนแล้วไง
แกนละแกนละเริ่มแกนละ เฮ้ย เฮียนี่ได้ชุดเกาะได้ไงวะ
ฮะ
ไอ้เฮีย